เลิฟลี่ดอฟิล์มภูมิใจเสนอ โมกิไม่อยากแปรงฟัน
วันนี้โมกิทำการบ้านจนดึก
เสร็จสักทีพักสายตาดีกว่า
แล้วโมกิก็ฟุบหลับไปถึงเช้า
เช้าแล้วเหรอเนี่ย แย่แล้วเมื่อคืนลืมแปรงฟันอีกแล้ว อาบน้ำไปโรงเรียนดีกว่า
วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการแปรงฟัน
เด็กๆ คะ ทำยังไงฟันถึงจะสะอาดคะ แปรง
แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง
และ
และ
ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เก่งมากค่ะเด็ก
ขณะที่เด็กๆรับประทานอาหารกลางวัน
อ้าวโมกิทำไมเธอกินน้อยจัง
ๆ ฉันปวดฟันนะสิ
บอกคุณครูดีไหม
ดีจ้ะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย
คุณครูค่ะโมกิปวดฟันค่ะ
อ๋อ มีคุณหมอฟันมาที่โรงเรียนพอดี คุณครูจะพาไปตรวจนะ โมกิ คุณหมอขอตรวจฟันหน่อยนะ
ค่ะ
หนูมีฟันผุหนึ่งซี่ คุณหมอจะอุดให้นะคะ
เจ็บหรือเปล่าคะ หนูกลัว
เจ็บนิดเดียว เหมือนมดกัด จะได้ไม่ปวดฟันนะ
ค่ะ คุณครูขาหนูอุดฟันเสร็จแล้วค่ะ ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลย หนูไม่ปวดฟันแล้ว
ดีมากเลยจ้ะ แต่เด็กๆ อย่าลืมแปรงฟัน อย่างน้อยวันละสองครั้งตามที่คุณครูบอกนะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
หลังจากนั้นโมกิก็แปรงฟันวันละสองครั้งตามที่คุณครูบอกและไม่ปวดฟันอีกเลย